สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศลาวนะคะ พวกเราจะไปสาธิตวิธีการทำงานเครื่องอัดฟางให้กับลูกค้าที่ฝั่งประเทศลาวค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณลุงพาไปนะคะ โดยใช้รถรับจ้างส่วนตัวค่ะ โดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่เวลาเร่งรีบนะคะ เราสามารถเข้าด้วยได้ตัวเองนะคะ เราสามารถนำเอกสารมาที่ด่านชายแดนนะคะ แล้วก็สามารถขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถบัสไปยังสปปลาวได้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ฝั่งสปปลาวนะคะ เราก็ต้องนำเอกสารนะคะ มายื่นให้กับตมนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางส่วนตัว หรือว่าเดินทางโดยรถรับจ้างนะคะต้องนำเอกสารมายื่นกับตมเพื่อที่จะได้ผ่านด่านนะคะ ข้ามไปยังฝั่งประเทศลาวค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะเราก็ได้ยื่นเอกสารทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะคะ สามารถผ่านเข้าไปยังสปปลาวได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ หนองคายนครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งสปปลาวนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงที่ ยื่นเอกสารนะคะ เป็นด่านตรวจก่อนที่จะข้ามสะพานมิตรภาพนะคะ ไทยลาวค่ะ ไปกันเลยค่ะ มุ่งหน้าสู่สะพานมิตรภาพไทยลาว หนองคายนครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวไปเจอกันด้านในที่นครหลวงเวียงจันทน์เดี๋ยวจะถ่ายภาพวิวบรรยากาศข้างทางให้ดูนะคะ ค่ะและในตอนนี้พวกเราก็ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวมาจนถึงฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเขตนะคะ ตัวเมืองฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ แต่พวกเราจะไม่ได้ขับรถเข้าเมืองนะคะ เนื่องจากพวกเราต้องไปบ้านของลูกค้าซึ่งอยู่อีกเมืองหนึ่งค่ะ เราก็เลยไม่ได้ขับเข้าเมือง เลยออกมาเส้นทางเลี่ยงเมืองเพื่อไปยังอีกเมืองหนึ่งนะบ้านของลูกค้านะคะ บรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้เป็นเขตเมืองเขาเลยนะคะ เมืองนครหลวงเวียงจันทน์ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วในตอนนี้นะคะ พวกเราก็เดินทางมาถึงบ้านของลูกค้าแล้วค่ะ เครื่องอัดฟางนะคะได้ส่งเข้ามากับขนส่งนะคะ ที่อยู่ชายแดนนครหลวงเวียงจันทน์นะคะชายแดนจังหวัดหนองคาย เราก็ได้ฝากขนส่งนะคะ เข้ามาส่งให้กับลูกค้าแล้ว ซึ่งสินค้าเนี่ยจะมาถึงบ้านลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินทางตามมาทีหลังค่ะ วันนี้เราก็เข้ามาสาธิตการทำงานเครื่องอัดฟางไทยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นอัดด้านบน ใช้งานกับเครื่องยนต์ดีเซลตั้งแต่แปดแรงม้าขึ้นไป ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องอัดฟางไทยตัวนี้นะคะ รุ่นอัดด้านบนมีขนาดความกว้างของก้อนฟางอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร ส่วนความยาวลูกค้าสามารถกำหนดได้ตามต้องการเลยค่ะ วันนี้ลูกค้านำเครื่องอัดฟางนะคะ มาอัดฟางข้าวเพื่อกักตุนวัตถุดิบไว้ให้งัวกินนะคะ ซึ่งลูกค้าเลี้ยงงัวจำนวนเยอะมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจึงต้องการที่จะกักตุนวัตถุดิบเอาไว้ใช้เองในยามหน้าแล้งนะคะ แล้วในขณะนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะสาธิตการทำงานให้กับลูกค้าดู เพื่อลูกค้าจะได้เข้าใจนะคะ วิธีการทำงานนะคะของเครื่องอัดฟางและวิธีการมัดเชือกของเครื่องอัดฟางนะคะ ว่าวิธีการทำงานใช้งานอย่างไรบ้าง เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ แล้วในวันนี้ก็เสร็จภารกิจของพวกเราแล้วนะคะ
คะ
ถ้าใครชอบผลงานของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดผลงานชิ้นใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ เครื่องอัดฟางไทยเส้นฟางสวยไม่ป่นไม่ขาดไม่ทิ่มปากงัวควาย ช่วยลดต้นทุนสร้างรายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วิธีการบำรุงรักษาเครื่องอัดฟางกรุณาอัดจระบีและกวดน็อตให้แน่นทุกครั้งก่อนใช้งาน